สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ iphone xs max นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอ LED นะคะ จอของลูกค้าแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ย คุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะรอบๆ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ แล้วก็มีแถมฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงนะคะ อันนี้สีจอนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ
อันนี้จอพี่ล่าสุดมันหลุดออกมา
สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ
แล้วก็แกนกลางของจอตรงเนี้ยค่ะมันแตกมาอยู่แล้ว
โอเค
ตอนนี้ตัวเครื่อง
แล้วก็
เปิดไม่ติดด้วย เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวหนูขอ
อันนี้หน้าจอมี two-tone นะคะ
เครื่องไว้เช็คดูอาการก่อนว่ามันมีอะไรเสียบ้างแล้วหนูจะแจ้งรายละเอียด
two-tone สามารถเปิดใช้งานได้นะคะ
ถ้าเกิดว่าเครื่องติดแล้วเนี่ยค่ะถ้าเกิดมีรหัสเนี่ยเดี๋ยวหนูต้องขอด้วย
นี่นะคะ
ไปจำได้ไหม
ลองนึกดูก็ได้ค่ะว่าเครื่องนี้เคยใส่รหัสอะไรไว้แล้วก็พี่จดไว้แล้วค่อยบอกหนูอีกทีก็ได้
ทัชได้นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ
อันนี้น่าจะเป็น
4 5 6 7 8 9 หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
vivo Y15 หนูแจ้งราคาจอคร่าวๆไว้ก่อนรุ่นนี้จะอยู่ที่890
นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยนะคะ
เดี๋ยวขอเบอร์ที่ติดต่อได้ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
2750